ต้องขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ กับ channel DONAE LINE Rangers TH ครับ คุณเห็นเพชรไหมครับ เขาชดคืนแล้วครับ จากที่ประกาศนะครับ เขาโอ้โห ขอบคุณ จี เอ็ม มากนะครับ นี่ครับ ผลล่าช้านะครับ ไม่ผมไม่คิดว่าจะได้จริงๆนะครับ ได้ชดเชยอะแล้วเรายังได้ตัวที่เราสุ่มไปแล้วด้วยนะครับ จี เอ็ม โอ้โห ที่เราสุ่มไปแล้วยัง โอ้โห จี เอ็ม นี่สุดยอดมากครับ เราต้อง อื้อหือ คุ้มมากครับ เหมือนกับเราได้ เพชร เจ็ดร้อยมาฟรีๆ สุ่มแล้วสุ่มอีกครับ แล้ววันนี้เราก็จะเลยแบบมาสุ่มอีกรอบนะครับ ดูที่ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างครับ โอ้ย ไปครับ ห้าสิบรูบี้ก่อนครับ ขอกดตอนอ้าปากครับ อ้าปาก กดเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับตัวแรก ลูกเสือ เอ้ย ลูกเรือเมอรี่ครับ ขออภัยนะครับ นี่นะครับ ลูกเรือเมอรี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปดู skill ครับ ต่อไปคือสามร้อยนะครับ ชุดใหญ่ครับ ไปครับ กดเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ไม่ต้องมีสูตรอะไรครับ ไปเลยครับ โอ้ย โอเคนะครับ มาแล้วครับ ใกล้จะมาแล้วครับ ตัวแรก ตัวแรกนะครับ ตัวอะไรครับ โอ้โห โคนี่เรือเป็ด ตัวสองครับ โคนี่แชมเปญครับ ตัวสามครับ ไอรอนมูนครับ ตัวสี่ครับ มาร์ชเมลโล่บาร์ครับ ตัวที่ห้านะครับ มง ตัวที่เจ็ดนะครับ โอ้โห คาวบอยยังไม่เก้าตัวสุดท้าย ครับ โอ้โห เรดแรปเตอร์นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดที่ได้มาครับ ก็เออถือว่าคุ้มไหม สามร้อยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ แต่ว่าห้าสิบนี่ก็คุ้ม ไปดูครับ เราได้ตัวอะไรมาบ้างครับ นี่นะครับ เมอรี่นะครับ ไปดู skill ครับ นี่ครับ พลังโจมตีคูณ ห้าพันนะครับ ทำลายพื้นที่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าตกปลาใหญ่นะครับ เป็นสายพลังนะครับ แล้วตัวไปดูที่ล่าสุดกันครับ นี่นะครับแปดดาวสามตัว ตัวเก่าทั้งนั้นครับ นี่นะครับ ดาวตัวใหม่หนึ่งตัวครับ โอเคครับ เป็นอย่างนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ